ฝันว่าเขาว่านับโดว่าซั่น
หึ หึ
นับโดว่าซั่น
นับยังพอ
นับเลข
เอา
นับไปฮอดหก
คุณพ่อกับฝันพอดีเนาะครับเนาะ FC ครับผม
สี่เจ็ดแปดตัว อ่า
มาฟังคุณพ่อปฏิบัติสู่ฟังบัตรครับ
เจ็ดแบบฟังเดียวได้มาได้
โอ้
ฟองเดียว
อ่า
78วัติพอ
อ่า คนละซื้อโทรไปซื้อขอนแก่นพุ่น
ป้า
โอ้โห
ดโถ่
มันใจคักปานนั้นน่ะ
อ่า
โอ
ปาดโถ่ปาดโถ่
้
ว่าเจ็ดเจ็ดนั่นเนาะ
ซื้อตั้งไหนเอาฟันตั้งไหนพอตั้งเอา 78
เออ
ฝันมาเห็นปากไฟใหญ่เนาะ
88 โอ้
นอน บ่มีน้ำเนี่ย ลุงงงอยู่ของว่าท่านตาย
อ่ะ
โอ้
บ่ตาย
มันก็ยกข้อจังซี่
อ่ะ
โอ้ป่าเหนียวข้อเบิ่ง
เออ
เออ
ว่าท่านตายตัวว่าท่าน
เออ
อืม
ไปเบิ่งตำรามัน 778
โอ
โอ้
กับ้ 88
เออ
ป้าดขาด77
เอามันคือบ่เขียนเจ็ดเจ็ดพ่อ
ครับ77เนาะว่า
โอ
เออไปเขียนให้ยังแปดแปดคือบ่เขียนเจ็ดเจ็ด
้ย เอาพี่น้องเนาะอันนี้แนวทางพ่อสุพรรณเนาะ
ครับผม
พ่อสุพรรณคนฝันแม่นสามตัวแตกหลายงวดเลยนี่
ครับโอ้ยหลายงวดได้ตั้งแต่
อ่า
จับงูสองหัวพุ่นอ่ะ
เออ
เออ
อ่ากบ
เออ
กบกบ
กบเดียบนั่น
กบไม่สั่ง
กบไม่สาง
เออ
แล้วกบย้วน เอายังก็
ก็
นั่งเหลียบตาแม่แมบอยู่
เออ
เอาอันเหือไปปกไว้
เออ
กบไม่สางอีก
เออ
กับป่าอีก
เออ
โอ้ยเหมือนว่าคุณพ่อนี่ฝันแม่นตลอดฝันบ่ยาวแต่
เออ
งวดได้ฝันเป็นโตได้ฝัน
ว่าแม่น
โอ
ครับฮะ
้
ฝันเป็นโตว่า
งวดวันที่ 1มีนานี่แม่นบ่พอ
ตัว
เออเออ
โอ
ปาดโทษ
ฝัน้ว่า เขาว่านับโดว่าซั่น
หึ หึ
นับโดว่าซั่น
นับยังพอ
นับเลข
เอา
นับไปฮอด67
โอ้
เนี่ย
เอา
เศร้าหันมาบัด
นับเลข
เออนับไปฮอด67
อันนับหนึ่งสองสามนี่บ่พ่อ
เออ นับไปฮอด
ครู่บอกพ่อบอกให้นับหรือว่าไป
เออ
เออ
67มันบ่แม่นคู่ดอกมัน คนธรรมดาเนี่ยล่ะ
โอ
อ่ะก็เลย้จะมาให้นับเลขบาทนี้เตี้ย
อืมอืม
เอาตอนนั้นก็คู่ยังก่อว่าให้นับเลขกัน นะพ่อ
ผู้ใหญ่สลี
คู่เออเออ
ผู้แต่เก่า
เออ
เออ
เด็กชายสุพรรณวะติ
อืม
<laughs>
เออ
อืม
ลองเพลงดูแต่
เออ
อ่า
อะไรเนาะบ้านนี้
บัดนี้ให้นับเลขที่พ่อ
เออนับไปว่า60 67เศร้าหันเลยนะ
อยู่ของยองเว้ย
เมีย
เออ เศร้าหัน ปฏิบัติแม่น67ขั้นที่
โอ
แม่นล่าง
้ สี่สองตัวล่างบ่
ว่าจันแล้วผมมา
โอ้ เพราะว่าคัดสามตัวกับมาอีดีเด้เนาะคัดได้สามตัวก็ได้
อืม ไปบ่ได้เลยฮอด67แล้ว
ไปก็ได้เศร้าหันนะ
อืม
อยู่จุดพูดเลย
อยู่จุดพุทธ
อืมอ๋อที่เป็นจังซั่นพี่น้อง
อืม
ก็แม่นของเมียได้เหมือนว่าดัน67
ฮะ
ผมว่าพอดีอีก
เออนับไปของเมียพอดี67
โอ้คือเสด็จเลย
เออ อ๋อ ถูกฟันต้องว่า
อืม
ก็สิว่ามัน67เลขที่น้องซ้ำ
เรียกพี่น้องที่พอ
อืม
อืม
เนาะ มีตัวหนึ่งก็มีตัวหนึ่งพร้อมละเอ้า นี่สองตัวนี้
นี่แหละ มันได้สองตัวมัน
ได้สองตัวงวดนี่
อ่า สองตัวแล้วที่เทียกับสามตัวก็ได้สามเลย
เออ
อ่า
มันนับไปฮอดนั่นเศร้าเลยนะ
อืม มีคนบอกนับบ่พ่อ
มี
หืม
ผู้ใดล่ะพ่อบอกนับ
ผู้บอกนับมันคนธรรมดาเนี่ยนะ
อ๋อ
นับเพียงหรอ
มันก็บ่บอกเลยจักมันนับเป็นอย่างนี้
เออ
นับไปฮอดนั่นนะ
เออ
นับไปฮอด67
อืม
อืม
จักจะนับในงานนี้ยัง
ก็ จากในงานเนี้ย ก็ไปเจ้าหันมาบัดนี้หมู่เมียหันพร้อม นี่
เออ
อืม
นะ
อยู่ซ่องมั่ง 67
อยู่ตั้งมั่ง67
<laughs>
ตื่นพอดีอีก
เตือนไป
โอ
เออ้
อืม
ผมก็ว่าตัวนี้อันนี้
อืม
เออบ่ต้องไปเปิดตำรายาก
ผมก็ฝัน ขึ้นเดียวนี่แหละ
โอ้ฝันเมื่อคืนดีบ่พ่อ้
โอ
ฝันมาขึ้น
โทษมาโทษพอดีพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะนั้น
อืม อ้าวทุกเที่ยที่บ่พลาดเนาะสามตัวนี่เนาะ
อืม
เนาะ
ประมาณนั้น แต่ว่าผู้ชายได้มาบอกนำ
หือ
อ๋อ
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายมาบอกนับ
มันสิ
บาดนี้ทั้งทีมงานนี่
หือ เดี๋ยวๆคือ
เคล็ดหลายเทียเด้
เอ้ย
มันมี6 7 7กับ1คล้ายๆกันเคยเป็นเด้เออ
<laughs> ฮะ
เออ
เอาผู้ชายก็สิบ่นำหาอีกบ่ล่ะพ่อ
เออ
จังว่านั่น
หือ
ข้อยก็บ่ตีไปแล้วบ่นั้น
โอ้พ่อก็เอาแค่นี้ละ
เ
อื
อ่า
ม
อาแค่นับฮอดนี่
อืม
เออเอาคือ นับมือบ่เขาบอกคือนับในใจคือนับแบบใด
นับว่าไปนี่แล้วก็
โอ้
เว้าซื่อๆนี่ติ
เสียงดังๆเลยนี่
เสียงดังๆนับไปนับ้ไป
โอ
โอ้สวดไปฮอด67เที่ย
อืม
ไปฮอดตัวนี้แล้วมิด จัดตัวไป
อืม
หยุดสั่งมากเลย
เออ
โอ
เออ้
แม่น67ตัวท่านก็ว่า
เออ
67ติ67ถึง61สิว่าได้บาดนี่
เออ
เออ
6 7ถึง61พอ
<laughs> เออโอ้ยบาดได้แท้
เออ
เออ
เออโอ้
นั่นนะ
เออ
มันกำกวมตัวนี้ก็เลยมีน้ำ 61ความ61ความ
เออ
เออ
โอ้ยเออ อืม
ว่านว่างอันไหนตัวไหนก่อน
เอามาบ่ท่านพ่อเด้
นะ
สองเที่ยได้มาหาพ่อบ่ท่าน
ของว่านว่านี่
เออบ่เห็นเด้
มาบ่เห็นอยู่
เออมาบ่เห็นอยู่บ้านสองเที่ยมาจังได๋หัวมาฟ้าวตัวนี้ซั่นดอก
ไปอันนั่นไป งานศพกัน
โอ้ว่ามันพากันไปหาซื้อเลขในอำเภอบ่แต่ลอตเตอรี่บ่ในอำเภอนี่เป็นดึกฮอดอุดรบ่ว่าซั่น
บ่
เออมาบ่ท่วมจักเที่ยเตี้ย
เออ
เที่ยก็เห็นได้อยู่นี่เนาะ
แม่น ถามผู้ใดก็จักไปทางไหนกันเห็นแต่กุญแจคล้อง
อืม
ประตูคล้องกันประตูเล็กไว้
ว่าอยู่โอ้คนก็บ่มาบางวัน
อืม
อืมครับ
อื
ฟังผู้เงียมาเป็นมาอยู่ที่ละ
ม อืมอืมอืม
อืม มาแล้วมาบ่เห็นพ่อเด้
อืมอืม อืม
โอ้
โอ้ยคือเห็นปะกอยใหญ่เนาะเก็บแปดแปด
อืม
โอ้ท่านสิได้
บ่กลับความนะ
เออ
78
เออ78ตัวเดียวเลยว่าดิ
เออ
อืม
ไปโทรไปซื้อขอนแก่นกัน
ป้าโต
โอ้
78
จะมั่นใจบ่มั่นใจเลยครับ
เออ
ไปซื้อฮอดขอนแก่นพุ่นแหล้ว
<laughs>
อืม
นวลไว้เวลาพอกันนี่
วันนี้ว่าท่านนอนแต่ว่า
หัวตาฝันมาได้ไปไสมาไสอยู่
หัวก็ปันเนี่ยเมื่อคืนนี่
โอ้ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย
อืม
โอ
หัวก็ปันกัน
้ท่านได้เข้าเมืองอยู่พี่น้อง
อืม
เออ
กันไปก็ตัวเดียวเลยแม่นบ่พ่อ67ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวได้
เอ้า FC ครับผม
เอาระวังเดินทางไปอย่าสะดุดเด้อพี่น้องเด้ออย่านับสะดุดอย่านับเกินเด็ดขาด
ครับผม เออ เออ เออเดี๋ยวสิลืมเนี่ยเออ
<laughs> เออ
คันบ่เป่า
เออ
ไฟกันที่ถืออยู่ว่าไง
โอ้คันบ่เป่ามันบ่พ่องวดว่าหั่นน่ะ โอ้
มันตัดดอกซะ
เอ้างวดนี้สัญจรเด้พ่อ
เอา
มา
หัวสัญจรเด้
กันจนเด้
เออ
อ่า
มันเคยเป่าได้เนาะ
จักแล้วล่ะพ่อ มันสิเป่าอีกบ่ฮือจังไดบ่ฮู้นำมันแล้วบัดนี้
จังว่า
เอาพ่อจับให้แน่บัดนี้
อ่า
เอา ครับ FC ครับผม67เม็ดเดียว
อ่า เออ
นะครับของคุณตาสุพรรณ
อ
จักเป็นืผู้ใดมาบอกให้นับ
ม อ่ะ
นับไปฮอด67ไปบ่ได้
อื
มิดอ่อนซ้อน
ม
อย่าลืมนะครับ 67 97หรือว่า61ครับอีซี่ครับผม
อืม อืม
เอาหัวขึ้นหัวลง
67 61
เออ67 61นั่นนะครับอีซี่ครับ
เออ
เออข้าคุณพ่อฟังเพียน
เออ เออ
<laughs>
อื
ครับผม
ม
โชคมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
เอา อ่าเอาขอบคุณคุณพ่อสุพรรณครับผมคนฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่า